เรื่องแพทย์กับเรื่องการเมืองถ้าเกี่ยวกันข้องกันเมื่อไหร่ก็บรรลัยกันเมื่อนั้นไม่ได้ เรื่องแพทย์เรื่องการรักษาเรื่อง โรคระบาดเป็นสิ่งที่ต้องแยกออกจากการเมืองอย่างเด็ดขาดเลยอย่าเอามายุ่งกับการเมืองเป็นเด็ดขาดอย่าไปซ้ำเติม นะฮะอย่าไปซ้ำเติม ผู้ที่ต้องเดือดร้อน สูญเสียจากโรคโควิด
ติงเรื่องการให้ข้าราชการประจำมาตอบแทนนะคะ การอภิปรายอะค่ะ
ทำไมนะ
ฝ่ายค้านเขาท้วงว่า
ให้ข้าราชการ
รัฐมนตรีไม่ยอมท่านรองไม่ยอมตอบคำถามเอง ให้ข้าราชการประจำมาตอบให้แทนอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตอบแล้วไงตอบไป เมื่อวันแรกแล้วไงแล้วก็เดี๋ยวอภิปรายให้มันครบแล้วก็จะตอบทีเดียวคือไม่ตอบทุกครั้งทุกครั้งก็ หมดแรงแย่ใช่ไหม ก็รวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่ฝ่ายค้านได้ อภิปรายแล้วก็จะได้ตอบทีเดียวไม่เป็นการเสียเวลา พี่น้องประชาชนด้วยนะครับ ข้าราชการที่มาตอบเนี่ยส่วนใหญ่เป็นแพทย์ เขาไม่ได้มาตอบฝ่ายค้านแต่เขาเอาความจริงที่ มีความจำเป็นจะต้องให้ พี่น้องประชาชนได้รับทราบเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของ ความปลอดภัยของสุขภาพของพวกเขา เพราะว่าข้อมูลหลายข้อมูลเป็นข้อมูลที่เป็นเท็จ เป็นข้อมูลตัดแปะนะฮะ เพราะฉะนั้น เวลา ผู้อภิปรายไปเนี่ย ที่เกี่ยวกับเรื่องทางการแพทย์เนี่ย มันไม่ใช่ด่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะเพราะว่ารัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขไม่ได้เป็นคนรักษาแต่ไปพูดตรงนั้นเนี่ยก็คือไปว่าแพทย์ แพทย์เขาก็ต้องออกมา ชี้แจงเพราะว่าเขามีหน้าที่ที่จะรับผิดชอบต่อสุขภาพต่ออาการต่อชีวิตของประชาชน เราต้องเอา เขาไม่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องการเมืองเขาพูดเรื่องการที่คุณบอก มี ภูมิต้านทานแบบนี้แต่จริงๆมันเป็นแบบนี้ มันไม่ใช่สูตรไขว้ นะ ได้มีการทดลองแล้วไม่ใช่เกิดขึ้นด้วย เหตุบังเอิญอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เอามาชี้แจงเรื่องหลักวิชาการเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าผมอยู่กระทรวงวัฒนธรรมหรืออยู่กระทรวง แรงงานหรือกระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยก็ไม่ต้องออกมาชี้แจงหรอกเพราะตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่อง ที่มันเข้าใจได้กันธรรมดาแต่เรื่องที่เป็นเทคนิคก็ต้องให้คนที่มีความรู้ออกมาพูด
คนวิจารณ์พยายามจะโยงให้มันไปเกี่ยวเนื่องกับเรื่องการเมืองไหมคะ
เรื่องแพทย์กับเรื่องการเมืองถ้าเกี่ยวกันข้องกันเมื่อไหร่ก็บรรลัยกันเมื่อนั้นไม่ได้ เรื่องแพทย์เรื่องการรักษาเรื่อง โรคระบาดเป็นสิ่งที่ต้องแยกออกจากการเมืองอย่างเด็ดขาดเลยอย่าเอามายุ่งกับการเมืองเป็นอันขาดอย่าไปซ้ำเติม นะฮะอย่าไปซ้ำเติม ผู้ที่ต้องเดือดร้อน สูญเสียจากโรคโควิด การมาอภิปรายแล้วก็ซ้ำเติมเอาภาพ ญาติพี่น้องเข้ามาฉายซ้ำๆแบบนี้ภาพคนทุกข์ทรมานมาฉายแบบนี้เนี่ยหนึ่ง ซ้ำเติมเป็นการซ้ำเติมโหดร้ายมากนะเป็นการซ้ำเติม ญาติพี่น้องเขาสองเป็นการทำให้ขวัญกำลังใจของผู้ที่กำลังป่วยอยู่ ก็แย่นะเราต้อง พยายามแก้ไขปัญหาปัญหาก็ถูกแก้ไขมาโดยตลอด ตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ถ้าเราไม่ซ้ำเติมกันช่วยกัน ทุกอย่างมันก็จะจบลงไปในเวลาอันสั้นนะครับ อย่าโหดร้ายกับประชาชนนะฮะ
มองภาพรวมการอภิปรายที่ผ่านมาของฝ่ายค้านยังไงบ้างอะคะ ถือว่าข้อมูลนี่เป็นข้อมูลใหม่ที่ออกมาเปิดเผยหรือว่ายังเป็นยังไง
ข้อมูลเก่าทั้งนั้นเลยอ่ะ ถ้าจะอภิปรายเนี่ยควรจะอภิปรายสิ่งที่ เป็นข้อแนะนำแก้ไขกระทรวงสาธารณสุขควรจะทำยังไงให้มันดูดีขึ้นอย่างเงี้ยพร้อมรับฟังนะ แล้วไปปฏิบัติด้วยหลายๆครั้งเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขตัวผมเอง ได้รับคำ เสนอแนะ ความเห็นต่างๆจากฝ่ายค้านหรือจากนักวิชาการที่บางทีก็ว่าเราบางทีก็พูดแนะนำอะไรมาเรารับมาหมดนะฮะไม่มีดื้อไม่มีถือทิฐิอยู่แล้ว นะครับอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ดี ที่เป็นประโยชน์ให้กับประชาชน เราก็พหูสูตรอยู่แล้วฮะเราไม่ได้เก่งคนเดียวนะครับพร้อมที่จะเอามา ปฏิบัตินะครับเอามาหรือเอามาประยุกต์เอามาทำแล้วก็ปฏิบัติให้ประชาชนได้รับประโยชน์มากที่สุด นะครับ
ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ